ท่า Dragon flag อ่ะมันคือท่าสาย Calisthenic จริงเลยครับก็ท่านี้ก็คนแรกๆที่ว่าฝึกที่เราเห็นนะครับเป็นรูปธรรมเนี่ยก็เป็นของบรูซลีนะครับบรูซลีเอามาแสดงในหนังเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ท่านี้นะครับคือ มันเป็นท่าฝึกแกนกลางลำตัวท่าหนึ่งนะครับซึ่งคนที่ฝึก Calisthenic เอามาฝึกก็คือ ฝึกบ่อยอะฝึกก็เห็นจนชินนะครับ ก็เลยเขาก็คิดว่าเป็นท่าสาย Calisthenic ก็นี่ครับเซอร์จิโอ รามอสนะครับ เป็นนักฟุตบอลระดับโลกนะครับ ก็ยังเอาท่า ก็คือ Dragon flag มาฝึกเลยนะครับนี่คุณเห็นไหมครับนักฟุตบอลก็ยังฝึกเลยครับก็สรุปว่าท่านี้นะครับมันไม่ได้เป็นท่าสายของ Calisthenic นะครับ ก็ทำไมถึงก็ สาย Calisthenic ถึงฝึกท่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาคำตอบมาในคลิปต่อๆไปนะครับคุณถ้าคุณเข้าใจนะครับคุณจะเคลียร์เลยนะครับอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง